สวัสดีครับ FC ช่องบ่าวปลาบ้านหนองครับ
โอเคครับนักกีฬาพร้อมนะครับพร้อมยังเวลาตอนนี้ผมก็เลื่อนไปเรื่อยแล้ว
เดี๋ยวนี้ เฮาสิมาเบิ่งการแข่งกีฬา
โอเคเดี๋ยวผมจับให้โอเคนะพี่เป่านกหวีดเนาะ
ซุปเปอร์แมนบ่
นักกีฬาฟังเสียงนกหวีดนะ ฟังเสียงนกหวีดนะครับ เอานักกีฬาเดี๋ยวนักกีฬาให้จับอุปกรณ์เลยโอเคจับอุปกรณ์ขึ้นมา จับอุปกรณ์เอา นักกีฬา พร้อมฟังเสียงนกหวีดครับเดี๋ยว นักกีฬาพร้อม ฟังเสียงนกหวีด ไป
เร็วเร็วเร็ว
นักกีฬาท่านใดที่แข่งขันเสร็จแล้วให้นั่งลงครับนั่งลงนั่งลง นักกีฬานั่งลงครับ นักกีฬาที่แข่งเสร็จแล้วให้นั่งลงด้วยนะครับเราจะเช็คคน
เร็ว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  เดี๋ยวกูเด้งเดี๋ยวกูเด้ง เร็วเร็วเปล่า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  เร็ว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  ที่สองอยู่ที่สองอยู่ ที่สองอยู่ที่สองอยู่
โอเคสรุป
นี่ครับ ซุปเปอร์แมน
สี ฟ้า ที่หนึ่ง
มึงเลี้ยงจากไหนให้มันลง
สี กรรมการครับ
ขึ้นไปทางสั้นครับขึ้นไปทางสั้นครับ
สรุปสี ฟ้าที่หนึ่ง
ขึ้นไปทางสั้น
สีขาวที่สองชมพูที่สาม สะดุด หินบ่ เราตีโชว์เลย
นักกีฬาแลนนั่นยังเกาะแลนสองลิง
ตีไปอย่างเดียวตีกลับ
ซุปเปอร์แมน
ครับ
ตัวเรียน
นักกีฬาสี ฮะ
นี่ครับ นี่
เอาบักเสียหำมา บ่มีกระสอบกันลูก นักกีฬา เราจะตีต่อหน้าประธานนะครับตีกอล์ฟ โมเมนต์ตีปีบนะครับตีกอล์ฟนักกีฬาเสีย เอาไล่สีก่อนไล่สีก่อน เข้ามา
นี่ช่วง
ขาวชมพู
กีฬาฮาเฮพี่น้อง
ชมพูนะครับนักกีฬาเตรียมไปด้วยกองเชียร์อยู่ด้านหลังนะครับ ใช่ครับ ชมพู ฟ้า เขียวโอเค เส้นชัยเส้นชัยคุณแมว
กับภาพบรรยากาศ
กำหนดเส้นชัยด้วยเส้นชัย ตีกอล์ฟประชาชนชาย ผู้ใดก็ได้ ประชาชนชาย เราจากสถานีแป๊บเดียวนะครับเส้นชัยโอเค ปลามันก็หนักแค่ละ ตีกอล์ฟชาย ฮะโมสามมือกับเสีย กติกามีอยู่ว่าห้ามใช้มือช่วย
ครับครับ
เราจะทดสอบเอว
เนี่ยมันมวน
ห้ามใช้มือช่วยนะครับเราจะทดสอบเอว
ชนะแล้วเขาบอกแกไปซุป
กองเชียร์อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนักกีฬาแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าใช้มือนะครับห้ามใช้มือนะ เอา ครับผู้เจ็บ มันเหี่ยวเนาะ
นั่นเข้าไปเห็นบ่
ไป แล้วมาลัดปัด
บ่ถึงเสียเลยถนนเนี่ย โอ้ผู้ใดมาไกลเห็นเนี่ย
บักเขีย เดี๋ยว เขียหัก อะไรเปล่า เปล่าครับกรรมการ
เรียนรู้เร็ว
บักเขียหักค่ะบักเขียหักค่ะ
ตัวอยู่นั่นแล้วยัง
เออ
ที่สาม
ที่สามที่สาม
โอ้ย
น้ำเงินเขียว
เดี๋ยว
อีหยังนี่ บ่แข่งกีฬานะเขาเจ้าแน่นุ่น
อันที่แข่งบอลอยู่
บ่น้อยเดียวน้อยเดียว
ถุยเข้าไปถุยเข้าไป
ไม่เจ็บ
หมดเวลา
ก่อนนะครับกรรมการตรวจสอบ
ของขาเนี่ยในขาเนี่ย ดีที่สุดนะคะคือเรียบร้อยที่สุดเนาะ
ทำได้ดีกว่ากันนะครับ ในดุลพินิจของกรรมการนะครับ ในกีฬาเฮฮาเฮาพอถือว่าแพ้ชนะนะครับเขามารวมกิจกรรมทั้งวันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ทุกสีทุกหมู่ทุกรวม เข้าประกวด